สี้ก ๒ อันเฟื้องรับซื้อ หลักร้อยถึงหลักพัน ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบ หายาก สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC ฮะ ปีจศ1238หรือ ราวปีพ.ศ. 2418พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ ออกแบบเหรียญปลีกนี้ขึ้นก็คือเหรียญ ตาจอปรทองแดง ด้านหลังสี้ก ๒ อันเฟื้อง ปลีกขึ้นออกใช้จ่ายหมุนเวียน ราวปีพ.ศ. 2418 ขณะนั้น FC ในปีนั้นก็รู้สึกว่าเนื่องจากเครื่องจักรทำเหรียญกระสาบของโรงกระสาบสิทธิการนั้นรู้สึกว่าจะชำรุดนะไม่สามารถที่จะผลิตเหรียญออกใช้เองได้ นะ พ่อหลวงรัชกาลที่ 5 ก็ทรงโปรดเกล้าให้ออกแบบเหรียญปีนี้ขึ้นแล้วก็สั่งให้โรงกระสาบ เบอร์มิงแฮมจากประเทศอังกฤษผลิตเข้ามาใช้จ่ายหมุนเวียนเป็นครั้งแรก FC เหรียญ สี้ก ๒ อันเฟื้อง ด้านหน้ามีรูปตาจอปลอส่วนด้านหลังของเหรียญก็ FC เขียนว่ามีช่อชัยพฤกษ์ เขียนคำว่าสี้ก ๒ อันเฟื้องจศ1238หรือราวปีพ.ศ. 2418นะฮะเหรียญนี้ก็รู้สึกว่าจะ ผลิตออกมาจากประเทศอังกฤษนะฮะ ออกใช้เมื่อวันที่ 14 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2418 สำหรับวันที่ผลิตนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับวันที่เลิกใช้ก็ประมาณวันที่ราววันที่ 13 พฤษภาคมปีพ.ศ. 2452 FC ฮะเหรียญซีกนั้น มีขนาดเส้นกลาง เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยราวสัก 3.85 เซนติเมตรน้ำหนักราว 22 กรัมกว่าความหนาของเหรียญก็ประมาณสัก 0.25 เซนติเมตร ถ้าพูดถึงราคาประเมิน FC ฮะแน่นอน ราคาประเมินเมื่อหลายปีที่ผ่านมา FC ฮะประเมินกันให้ต้องบอกว่า เป็นหลักหมื่นหมื่นบาทกันเลยทีเดียวนะหรืออาจมากกว่านั้นสำหรับราคาประเมิน FC ฮะนั่นคือราคาประเมินเนาะแน่นอนฮะราคาประเมินของเหรียญแต่ละชนิดราคาเนี่ยแต่ละราชการเนี่ย ถ้าเป็นเหรียญหายากราคาประเมินค่อนข้างจะสูงนะฮะค่อนข้างจะสูง FC ฮะสำหรับเหรียญสี้ก 2 อันเฟื้องเหรียญทองแดงสี้ก 2 อันเฟื้องเนี่ยตอนนี้ช่องของป่าก็ได้มาประกาศรับซื้อคลิปนี้ก็เป็นคลิปล่าสุดนะฮะ เราดูราคาประเมิน FC ฮะก็ราวหลักเป็นหมื่นบาทเลยสำหรับเหรียญที่สวยสุดแต่นั่นคือราคาประเมินเมื่อหลายปีก่อนนะฮะณปัจจุบันวันนี้ราคาประเมินก็คงจะเอามาใช้ ในระบบของ ซื้อขายจริงๆในตลาดเหรียญบ้านเรานั้นคงไม่ได้นะฮะเพราะว่า นั่นคือราคาประเมินของเขาค่อนข้างสูงนะฮะ ครับ FC สรุปแล้วคือใครที่มีเหรียญ ทองแดงตาจอปลอด้านหลังเขียนคำว่าสี้ก 2 อันเฟือง นะฮะ ใครที่มีฮะ ผ่านการใช้งานแล้วถึงสวยสุด FC ฮะ เริ่มต้นราคารับซื้อนะฮะเริ่มต้นก็ต้องบอกว่ารับซื้อกันหลักร้อยตามสภาพผิวเหรียญเลยณปัจจุบันวันนี้นะฮะรับซื้อกันหลักร้อยจะเริ่มต้นกี่ร้อยเท่านั้นเองนะฮะสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้ว FC ฮะถ้าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยรับซื้อกันหลักร้อย นะฮะจะเริ่มต้นกันกี่ร้อยล่ะ100 200 300 400 500จะประมาณนี้ไหมจนถึงเหรียญค่อนข้างผิวเดิม สมบูรณ์ทั้งด้านหน้าด้านหลัง ราคาเนี่ยณปัจจุบันวันนี้ช่องของป่าก็รับซื้ออยู่ที่หลักพันนะฮะ หลักพัน สำหรับเหรียญที่ค่อนข้างสวยสมบูรณ์ผิวเดิมๆไม่ผ่านการล้างนะฮะ ไม่สนิมจับขอบเหรียญค่อนข้างครบสมบูรณ์กลางเหรียญนั้นค่อนข้างสมบูรณ์ใครที่มีติดต่อช่องของป่ามานะฮะติดต่อช่องของป่ามาได้เลยสำหรับเหรียญทองแดงตาจอปลอชนิดราคาสี้ก 2 อันเฟื้องจส1238ซื้อจริงๆ FC ฮะจ่ายเงินกันจริงๆช่องทางการติดต่อปปาวางไว้ใต้คลิปวิดีโอไม่ว่าจะเป็น ID Line 0927928232หรือติดต่อสอบถามก่อนได้ FC ฮะเบอร์โทร0927928232เช่นเดียวกัน คลิปนี้ล่าสุด FC ฮะรับซื้อเหรียญทองแดง สี้ก 2 อันเฟื้อง ซื้อจริง จ่ายจริง ครับ FC ฮะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมนะฮะฝากกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ